สวัสดีครับ พี่น้องฮู้จักผักกะแยงบ่ ถ้าคนอีสานบ้านเฮานี่ก็สิฮู้จักเลยเนาะ นี่ผักกะแยง ผมเก็บผักกะแยง เก็บผักกะแยงไว้ ยามยามนี่ยามหน้านี่ผักกะแยงมันหลาย บาดนี้ก็เอาไว้ได้หลาย เฮาเก็บไว้ ไว้ใส่แกงใส่อ่อม ใส่แกงหน่อไม้ใส่แกงต้มปลาดุกใส่อ่อมปลาดุก แต่ว่าลางคนก็บ่กินเด้พี่น้อง ผมเห็นหลายอยู่ คนมาแต่แถวแถวไอ้กาฬสินธุ์แถวนี้ก็เขาเขาเจ้าบ่กินเด้ผักกะแยง เขาเจ้าว่ามันขิว คนมาแต่ทางจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ เขาไปร้านค้าเขา ร้านค้าเขาขายผักกะแยงผักสะแงะเนาะ แต่คนกาฬสินธุ์ไปกินผักสะแงะบ้านนี่ ผักสะแงะอันอันผมผัดบ่กินผักสะแงะเลย มันกลับกัน <laughs> ผักสะแงะผมว่าขิว ใส่แกงหน่อไม้ใส่หยังคือกันนี่ละผักสะแงะใส่อ่อมกบอ่อมเขียดอ่อมผักหอยอิหยังคือกันนี่นะ นี่อันนี้ผมเก็บไว้มื้อเช้านี่ ผมเก็บไว้หลายเลยเด้ เต็มที่อยู่นี่ เขาเจ้าบ่กินเด้อันคนแถวๆไอ้ แถวๆอำเภอห้วยเพิงแถวๆอำเภออัน นี่เขาเจ้าบ่กิน ผมเป็นคนเนาะพื้นเพมาแต่ทาง จังหวัดอุบลพุ่นเด้ผม เกิดอยู่อุบลไหม พ่อแม่พาย้ายมา มาอยู่บ้านนี่คือผมเป็นทหารผมเลยมาอยู่บ้านทหารผ่านศึกซื่อๆผมผัดกินนั่น บ้านแฟนผัดอยู่ร้อยเอ็ด บ้านผมกับบ้าน แม่บ้านผมผัดกินคือกันอยู่กินผักกะแยง ผมเผา บ่มักผักสะแงะบ้านมันขิวผมว่า ยามแกงหน่อไม้แกงอิหยังอ่อม อ่อมกบอ่อมหยังนี่ล่ะอ่อมเขียดอ่อมหยัง อ่อมปลาดุก มันอยู่นำมัน ป่าเขาพี่น้อง หลายหลายเด้อแม่นเบิดเลยนี่ ผมว่าสิเฮ็ดเป็นผงไว้เลยพี่น้องเฮ็ดเป็นผงเฮ็ดคือกันกับอันนี้ สำเร็จรูปไว้เป็นไดเนาะ เฮ็ดเป็นผงแบบซีดๆใส่เอาไหม เฮ็ดคือแบบเพิ่นอยู่ประเทศนอก เฮ็ดเป็นผง คล้ายๆกับผงชูรสน่ะนะแต่ว่าเราเฮ็ดเป็นผงผงผักกะแยงตากแห้งๆแล้วเฮ็ดเป็นผงเป็นไดพี่น้อง ยามใส่เราก็ซีดๆใส่นี่เอากินมันแหม อันอันนี้มันก็เอากินอยู่แล้วเรานี่ ยามเราแกงหน่อไม้เราก็ใส่บ่หลายอยู่แล้วนะเราก็ เอาพอได้กินซื่อดอก ผมว่าผมสิเฮ็ดเป็นผง <laughs> เฮ็ดตามที่บ้าผมจั่งซี้ดอกหวา สิลองเบิ่งอยู่พี่น้องเฮ็ดเป็นผงไว้ อืม ย่องตากแห้งอะย่องให้มันแห้งแล้วใส่ในอั่น กระปุกพริกไทยไว้นะ พริกพริกไทยยามแกงหน่อไม้อ่อมหน่อไม้สิคักเลยผมว่าผมสิลองเฮ็ดลองเบิ่งอยู่ ดัดแปลงเฮ็ดเบิ่ง คันคันเราอั่น ยามเราใส่ยามนั้นมันก็แห้งอยู่แล้วนะ พี่น้องเคยเห็นบ่ ผมสิลองเบิ่ง ผมหั้นมักเดะ มีคนก็บ่กินผักกะแยง เห็นว่าเพลงเขาร้องกินผักกะแยงใส่แกงหน่อไม้เขาว่าหั้นเดะ ลางคนก็บ่รู้จักดอกหวา ลางคนก็บ่กินแถวอีสานก็บ่แม่นสิกินเบิดคุคนเดะผักกะแยงก็ดีลางคนก็บ่กิน แต่แถวกาฬสินธุ์ห้วยผึ้งนี่บ่กินเดะ แต่ผม ผมกินเด้อ ผมบ่กินผักสะแงะคือเขาเจ้า ผมไปกินผักกะแยงบาดนี้ กินบ่คือกันเด้พี่น้อง เนาะอีสานอีสานพื้นเพก็กินบ่คือกัน ผมเกี่ยวข้าวผู้เดียวเนี่ยแต่ว่าผม แต่ก่อนผมไปเก็บผักกะแยงไว้ สะออนพี่น้องหลายหลาย เกี่ยวข้าวบ่ทันแล้วดอกพี่น้องเอ้ย พอยามแลงมามันก็แห้งไปได้ล่ะ มันยามนั้นมัน เขาเจ้าสิ มันสิโลนลงเป็นมันมันเป็นหมากแล้วมันโลนลงบาดนี้ มันเกิดต่อไปนะพี่น้อง ผักกะแยง อยู่ตามตามนา เก็บซ่าๆไปนะเราจั่งไปเลือกเอา ไปล้างดินแล้วก็เลือก สิ่งเจือปนออก ผมเอาไว้คุปีเลยพี่น้อง ผมใส่ในอั่น กระท้อ หรือหวดขาดน่ะนะพี่น้องใส่หวดไว้เห็นตากให้มันแห้ง มีคนมาขอผมหลายอยู่เดะล่ะ <laughs> ตาแก้วมีผักกะแยงแห้งบ่ว่า ผมก็ให้กินให้ให้พี่น้องไปกินอยู่ ยามเก็บนี่ก็ จั่งซี้ล่ะพี่น้องเราจั่งไปเลือกสิ่งเจือปนออกเอา ถ้าถ้าสิตื้อ พาพี่น้องมาเบิ่งผมเก็บผักกะแยงซื่อดอก ในป่าข้าว นี่พี่น้อง หอม ลางคนบอกว่าขิว กินไปคือกันคือว่าแล้วเนาะ อีสานคือกันกินบ่คือกันก็มี คนแบบว่าขิวผักกะแยงผมว่าหอม เต็มอยู่พี่น้องเลย นี่ปลาเขาเกี่ยวเขาท่านแล้วอยู่ เกี่ยวเขาผู้เดียว พี่น้องเก็บไปบักหลายหนึ่งมันหอบนึงเลยเนี่ย นี่พี่น้องได้หอบบักไงหนึ่ง คน หอบบักไงพี่น้อง เก็บไป แต่อันมันหอมมันหลายนะยามเนี่ยมันหลาย ยามแรงบ่มีใส่บ่มีกินได้บัด ขอบคุณด้วยพี่น้อง ที่เขาเบิ่งเขาแย่งตาแก้ว ตาแก้วสิเปรตน้ำเบิดแล้วครับถ้าในบ่ว่ากันเนาะ เฮ็ดตามกฎเพิ่นล่ะ ขอบคุณทุกการติดตามขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง เจริญเจริญ ทำมาค้าขึ้น ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ